สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับครูสุกัลยาคำมีกับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารค่ะนักเรียนเคยได้ยินคำว่าสสารไหมคะ อ่าสสารในธรรมชาติของเรามีอยู่ทั้งหมดสามสถานะค่ะคือ หนึ่ง ของแข็งของเหลวแก๊สโดยแต่ละสสารนะคะจะมีสถานะใดสถานะหนึ่งเท่านั้นเช่นน้ำแข็งก็มีสถานะเป็นของแข็งนะคะน้ำก็มีสถานะเป็นของเหลว ไอน้ำก็มีสถานะเป็นแก๊สนะคะโดยสารใดสสารเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสารใดสถานะใดสถานะหนึ่งได้โดยวิธีการอะไรคะเพิ่มความร้อนให้สสารหรือลดอุณหภูมิให้สสารเย็นลงนั่นเองนะคะ มาค่ะดูต่อเลยค่ะต่อไปอันนี้เป็นแผนภาพ แผนภาพการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะนักเรียน นักเรียนดูนะคะน้ำแข็ง น้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็งนะคะส่วนน้ำมีสถานะเป็นของเหลวแล้วก็ แก๊สนะคะมีสถานะ สถานะแก๊ส ไอน้ำนะคะต่อไป นักเรียนสังเกตเส้นสีส้มนะคะเส้นสีส้มไปทางขวานั่นคือการเพิ่มอุณหภูมิหรือเขาเรียกว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนนั่นเองนะคะ ส่วนเส้นสีส้มที่ไปทางซ้ายมือนะคะเขาเรียกว่าปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะก็คือการลดอุณหภูมิมาดูค่ะอันแรกของแข็ง ของแข็งเห็นไหมคะถ้าของแข็งยกตัวอย่างเช่นน้ำแข็ง เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิ จากน้ำแข็งก็จะกลายเป็นน้ำนะคะแล้วเมื่อน้ำนั้นเพิ่มอุณหภูมิอีก เพิ่มไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นไอน้ำนะคะมันก็จะกลายเป็นไอน้ำเขาเรียกกระบวนการนี้ว่าการกลายเป็นไอ การกลายเป็นไอก็มีอยู่สองแบบค่ะนักเรียน อันแรกการระเหย การระเหยยกตัวอย่างเช่น น้ำในมหาสมุทรห้วยหนองคลองบึง นักเรียนต้องนำเตาไปไว้ใต้มหาสมุทรไหมคะอ่าไม่ต้องและถามว่ามันได้รับความร้อนจากไหนน้ำในมหาสมุทรห้วยหนองคลองบึง มันก็ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะพอดวงอาทิตย์ ส่องแสงลงมานะคะความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็จะมา เจอที่ผิวหน้าของน้ำ ก็จะเกิดการระเหยที่ผิวหน้าของน้ำส่วนการเดือดการเดือดยกตัวอย่างเช่นนักเรียนนำน้ำไปต้ม นะคะมันก็จะเกิดการกลายเป็นไอ นักเรียนเคยต้มมาม่าไหมคะ อ่ะเวลานักเรียนต้มมาม่าถ้านักเรียนปล่อย ปล่อยไว้นานๆ จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะหม้อไหม้ถามว่าน้ำในหม้อหายไปไหนหมดเพราะมันกลายเป็นไอน้ำไปในอากาศนั่นเองนะคะ พอไอน้ำไอน้ำเนี่ยถ้า เราลดอุณหภูมิ จากไอน้ำพอเราลดอุณหภูมิมามันจะเกิดกระบวนการ ควบแน่น ควบแน่นกลายมาเป็นของเหลวหรือกลายมาเป็นน้ำอีก พอ น้ำ ลดอุณหภูมิไปอีก จากเป็นของเหลวมันก็กลายไปเป็นของแข็ง นะคะอันเนี้ย สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ต่อไปมันก็จะมีสารบางชนิด ที่สามารถ เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายไปเป็นแก๊สได้เลยเขาเรียกว่าการระเหิดค่ะ แล้วก็มีสารอีกบางชนิดสามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สมาเป็นของแข็งเราก็เรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ การเปลี่ยนสถานะของสารเขาเลยบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพค่ะนักเรียน เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพยังไงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการที่ไม่ทำให้เกิด สารใหม่ สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้โดยวิธีง่ายยกตัวยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้ำแข็ง ถ้าเราปล่อยน้ำแข็งหรือเพิ่มอุณหภูมิทำให้เกิดความร้อนน้ำแข็งก็จะกลายเป็นน้ำถูกไหมคะน้ำถ้าเราลดอุณหภูมิก็จะกลับกลายไปเป็นน้ำแข็ง แบบนี้สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ด้วยวิธีง่ายนะคะเขาเลยเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารอ่ะมาดูกันเลยค่ะอันแรก ของแข็ง ของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เรียกว่าการหลอมเหลว ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อน้ำแข็งมา แล้วปล่อยเวลาไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่ามันกลายไปเป็นน้ำนักเรียนจะบอกว่าน้ำแข็งละลายแต่เขาไม่เรียกว่าการหลอมละลายหรือการละลายนะคะถ้าการละลายจะต้อง มีตัวทำละลายเขาเรียกน้ำที่กลายน้ำแข็งที่กลายไปเป็นน้ำว่าการหลอมเหลวค่ะ ต่อไป ต่อไปจากของเหลว เช่นน้ำในมหาสมุทรห้วยหนองคลองบึง นะคะ กลายไปเป็นไอในอากาศ ก็คือมันระเหยไปในอากาศนั่นเองหรืออย่างที่ครูบอกต้มน้ำพอน้ำเดือดปุ๊บไอก็ลอยขึ้นไปในอากาศ นะคะอันนี้เขาเรียกว่าการกลายเป็นไอ นะคะ ต่อไป จากของแข็ง จากของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส จากของแข็งเปลี่ยนไปเป็นแก๊สเลยไม่ผ่านไม่ผ่านของเหลวเขาเรียกว่าการระเหิดยกตัวอย่างเช่น ลูกเหม็น การบูน น้ำแข็งแห้ง นะคะอย่างลูกเหม็นอย่างเงี้ยลูกเหม็นเขาไว้ทำอะไรอยู่ในตามห้องน้ำดับกลิ่นไล่แมลงใช่ไหมคะ เวลาเอ่อเราไปซื้อลูกเหม็นมาเนี่ยเหมือนในภาพตั้งเรียนมันจะเป็นก้อนกลมๆมีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมคะ เราก็นำไปโยนไว้ตามมุมห้องต่างๆเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะได้กลิ่นลูกเหม็น เพราะว่ามันเอ่อเกิดกระบวนการระเหิดนะคะก็คือเราจะได้กลิ่นของไอของมันนั่นเองการบูนก็เหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไป จากของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เขาเรียกว่าการแข็งตัว นะคะยกตัวอย่างเช่นการทำไอศครีมนักเรียนเคยทำไหม นะคะนำน้ำนำน้ำผสมอ่าน้ำเฮลูบอยก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้อันนี้สถานะเป็นอะไรคะ อ่าสถานะเป็นของเหลวพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเรานำไปใส่ ช่องฟรีซในตู้เย็น ผ่านไปสักอันหนึ่งคืนก็ได้มันก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่าเคยทำไหมคะ ใครไม่เคยไปลองทำนะคะอันนี้มีสถานะเป็นอะไร ของแข็งแล้วเห็นไหมคะ และถ้าเกิดว่าครูนำไอ้ของแข็งเนี่ยนำไอติมที่ได้เนี่ย ไปวางตากแดดหรือไปวางทิ้งไว้สักหนึ่งสองสามสี่ห้าชั่วโมง จากของแข็งเนี่ยจากที่มันเป็นของแข็งมันจะกลายเป็นอะไรคะ ของเหลวทันทีนะคะเห็นไหมคะมันสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้โดยวิธีง่ายเลย นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง การหล่อเทียนพรรษา นะคะนักเรียนเคยไปเท หล่อเทียนพรรษาไหมคะ เขาก็จะตักใช่ไหมตักน้ำเทียนเสร็จแล้วไปใส่ใน แบบ แบบแบบพิมพ์นะคะเหมือนตามในรูปเลย พอเขาทิ้งไว้ระยะหนึ่งเทียนมันก็จะเกิดการแข็งตัว นะคะอันนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งค่ะ ต่อไป จากแก๊สจากแก๊สเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวอันนี้คือการ ลดอุณหภูมิหรือคายความร้อนนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าการควบแน่นเช่น ไอน้ำในอากาศ เนี่ยในอากาศของเรามีไอน้ำอยู่ถูกไหมคะนักเรียนเคยซื้อน้ำ เคยซื้อน้ำแบบเนี้ย แล้วนักเรียนตั้งทิ้งไว้ทั้งที่ยังไม่ได้เปิดขวดนะ เนี่ยนักเรียนยังไม่ได้เปิดขวด แต่พอเมื่อเวลาผ่านไป เวลานักเรียนยกขวดขึ้น เกิดอะไรขึ้น น้ำมันหยดใช่ไหมคะ ถามว่าน้ำที่หยดมาจากไหน ข้างขวดมาจากไหนคะ ขวดรั่วหรือเปล่า ไม่ใช่ น้ำที่อยู่ข้างขวดนั้นมาจากอะไร มาจากไอน้ำในอากาศ ซึ่งตอนนี้ ในอากาศมีไอน้ำ เสร็จแล้วมันมาเจอกับความเย็นข้างขวดหรือข้างแก้ว น้ำต่างๆ แก้วน้ำแข็ง แก้วขวดน้ำเย็นอะไรต่างๆ มันก็จะเกิดกระบวนการควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำเกาะที่ข้างๆขวดข้างๆแก้วนั้น นะคะ เหมือนกับกระบวนการเกิดฝนเลยนะคะ การหยดน้ำที่ฝาหม้อข้าวเหมือนกัน นักเรียนเคย หุงข้าวใช่ไหมคะ เวลานักเรียนจะตักข้าวครั้งแรกเนี่ย นักเรียนก็จะยกฝาหม้อข้าวขึ้น พอยกฝาหม้อข้าวขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำไหลใช่ไหมคะ มันจะมีน้ำจากฝาหม้อข้าวไหลลงมา ถามว่าน้ำตรงนั้นมาจากไหน ก็มาจากอะไร มาจากความร้อนในหม้อข้าว เจอกับอุณหภูมิข้างนอก ก็ไปเจอกับความเย็น มันเลยเกิดการควบแน่น พอเราให้ความเย็นมันจะเกิดการระเหิดกลับ ระเหิดกลับเหมือนในรูปเลยค่ะนักเรียนเนี่ยในรูปเนี้ย มันจะเกิดเป็นเกล็ดการบูนเกาะอยู่ นั่นคือการระเหิดกลับค่ะ ต่อไปปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกหนึ่งอย่าง ที่เกิดการระเหิดกลับ ก็คือการเกิด หิมะค่ะนักเรียนรู้จักหิมะไหมอ่าแต่ประเทศไทยไม่มีนะ การเกิดหิมะ หิมะก็เกิดจากไอน้ำในอากาศนี่แหละค่ะ ไอน้ำในอากาศไปเจอกับความเย็น เย็นซึ่งเย็นมากๆต่ำกว่าศูนย์องศา เกิด การแข็งตัวฉับพลันนั่นเขาเรียกว่าการระเหิดกลับ ก็เลยเห็นเป็นเกล็ดหิมะ นะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปนักเรียนลองมา ลองมาทายกันนะคะ นักเรียนไปฝึกเล่นได้นะ จะมีหมายเลขทั้งหมดอยู่หกหมายเลข ลองทายว่าหมายเลขห้า หมายเลขห้าคืออะไรคะนักเรียน อ่า หมายเลขห้า จากของเหลวเป็นของแข็ง เขาเรียกว่าอะไรคะ ตอบอันไหนดี จากของเหลวกลายไปเป็นของแข็ง เนี่ย จากของเหลวแบบเนี้ย กลายไปเป็นของแข็ง การ การแข็งตัวค่ะ การแข็งตัวนะคะ อ่ะ อีก อีกหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสองจาก ของเหลวเป็นแก๊ส จากของเหลวเป็นแก๊ส น่าจะตอบอะไรดีคะ การกลายเป็นไอ ใช่ค่ะ การกลายเป็นไอนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถนำไปเล่นได้ไปลองทำกันได้นะคะ การสถานะของสสารก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกัน ในบทเรียนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ